บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม มาเข้าใจอิสลาม อี พี นี้ เรื่องราวของคืนไลลาตุลกอดร ในอัลกุรอาน ได้พูดถึง คืนไลลาตุลกอดร ที่มี ภาคผลแห่งความดี มากกว่า หนึ่งพัน เดือน จึงเป็นที่มา ของดูอาในค่ำคืนนั้น คืนไลลาตุลกอดร ส่งเสริมให้เราได้อ่านดูอา นั่นก็คือ ดูอาคืนไลลาตุลกอดร อัลลอฮุมมะอินนะกะอะฟูน ตุฮิบบุลอัฟวะ ฟะฟุอันนี และที่สำคัญการเปรียบเทียบความดีในคืนนี้ ผู้ที่ทำความดี จะได้รับภาคผลบุญ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เท่า เมื่อเทียบกับ หนึ่งพัน เดือน หรือเทียบกับ แปดสิบสาม ปี ในค่ำคืนไลลาตุลกอดร ดุอาของเราจะถูกตอบรับ และบาปของเราจะได้รับการอภัยโทษ ขอให้ ทุกค่ำคืน ช่วงสิบคืนสุดท้าย มากด้วยการทำอิบาดะห์ อ่านอัลกุรอาน ละหมาด บริจาค ขอดุอา ค่ำคืนไลลาตุลกอดร ด้วยการพยายามขอทุกๆคืน ช่วงสิบคืนสุดท้าย หรือเน้นหนักไปคืนขี้ ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ บอกไว้ในหะดีษ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์